สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวของการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของท่านประธานที่เตะบอลได้นิดหน่อยอย่างคิลิยัน เอ็มบัปเป้นะจ๊ะศูนย์หน้ากัปตันทีมชาติฝรั่งเศสและก็กองหน้าที่กำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองนะล่าสุดเนี่ยหลายต่อหลายฝ่ายก็บอกโอ้ยเสร็จแล้วเนี่ยเคลียร์กันเรียบร้อยเซ็นแล้วย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดเรียบร้อยอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะประธานเป้ได้ยินก็บอกออกมายืนยันบอกว่ายังยังไม่จบอนาคตเนี่ยยังไม่พูดถึงเลยตอนนี้กำลังโฟกัสกับแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสเท่านั้นนั่นเองนะโดยเอ็มบัปเป้ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าผมไม่ได้จะประกาศอะไรเลยนะและผมก็บอกแล้วว่าถ้าวันนั้นมาถึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกพวกคุณด้วยตัวผมเองแต่นะวันนี้ผมยังไม่ได้ประกาศหรือมี breaking news อะไรทั้งสิ้นผมไม่ต้องมีอะไรมาซ่อนเร้นหรือมาหลบซ่อนอะไรผมไม่เคยกลัวอนาคตของตัวเองหรืออะไรทั้งสิ้นแต่วันนี้ผมไม่มีอะไรจะประกาศทั้งนั้นนะขอโทษด้วยที่ทำให้นักข่าวหรือแฟนผิดหวังผมยังอยู่ในสัญญากับ psg จนถึงสามสิบมิถุนายนเพราะนั้นเนี่ยเราอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายและเราสามารถมีปีที่ยอดเยี่ยมและพิเศษสุดได้เลยนะสิ่งสำคัญที่สุดคือผมและเพื่อนร่วมทีมต้องมีสมาธิและต้องใช้พลังงานรวมถึงความแข็งแกร่งทั้งหมดไปกับการโฟกัสให้กับลงสนามให้กับ psg เพราะนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อสิ่งที่เราต้องการนะก็มันก็ชัดเจนคือเขาก็ยังไม่สามารถพูดได้เพราะอะไรสัญญามันยังไม่หมดมันก็ไม่น่ารักอยู่ดีออกมาพูดเอ้ยผมจะไปมาดริดถูกไหมเอ็มบัปเป้ก็ทำได้ถูกแล้วแต่นักข่าวนี่แหละที่พยายามจะเสี้ยมพยายามจะบอกอย่างนี้รวมไปถึงฝั่งมาดริดเองนักเตะหลายต่อหลายคนตำนานหลายต่อหลายคนก็บอกว่าเอ็มบัปเป้จะมาอยู่กับเราอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ก็ไม่น่ารักนั่นเองนะแฟนๆคิดเห็นยังไงเอ็มบัปเป้จะไปมาดริดแน่หรือไม่แน่ยังไงลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันและมองเรื่องราวการกดดันเอ็มบัปเป้กดดัน psg ว่าเฮ้ยจะต้องไปอยู่มาดริดอย่างเงี้ยน่ารักหรือไม่น่ารักลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะจ๊ะและอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเราเลย toon united featuring เจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ